ยังไงเธอก็มาช้าดีฝ่าไม่มาใช่ไหมคะ ก็ มาช่วยเป็นธรรมดานะคะ ต้องมาช่วยอยู่แล้วค่ะ พอดีติดธุระก็เลยต้องไปทำธุระก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่บ้านค่ะ กับกิจกรรมนี่ค่ะ ค่ะ ด้านหลังของคุณครูเนี่ยเป็นต้นไม้ประดับต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณครูก็ปลูกมาน่าจะสิบปีเศษนะคะ เนี่ยค่ะ อายุคู่กับบ้านหลังนี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้สภาพของเขาเนี่ยก็จะล้มแล้วด้วยนะคะ คุณครูก็เลยถือโอกาสจะพาเพื่อนๆมาร่วมกันจัดแต่งต้นไม้ต้นนี้ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ คู่เหมือนจะมาตอนท้ายคลิปนะคะ เขายังไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยครูท้ายๆคลิปนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขาให้คุณครูทำไปก่อนนะคะค่ะ กับการ ปรับปรุงต้นไม้ต้นนี้นะคะ เราจะต้องมาขยับก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็เอาดินออกเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ก็เราจะขยับเอาต้น ต้นเนี่ยค่ะขึ้นก่อน เห็นไหมคะนี่ ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวครูก็จะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะผสมดินก้นกระถางก่อนนะคะ โดยคุณครูเอาดินใหม่ผสมดินเก่าพร้อมกับ กากมะพร้าวและ มูลไส้เดือนค่ะ เนี่ยค่ะ คุณครูก็ผสมผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้เป็นก้นกระถางนะคะ ค่ะ เอาดินของโคนต้นเนี่ยเอาออกเลยนะคะ แล้วคุณครูก็จะวางลงไป แล้วก็จัดให้ลำต้นตรงนะคะ จัดให้ลำต้นตรง เนี่ยค่ะ ให้ตรงไม่ให้เอียงนะคะ ให้ตรง แล้วครูก็จะนำดินที่คุณครูผสมนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ ใช้ดิน ใช้ดินใหม่ผสมกับกาบมะพร้าว แล้วก็มูลไส้เดือนใส่ลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราตั้งตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินที่เราผสมใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ความสวยของเขา นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำเขาให้ชุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงไปด้วยดีแล้วนะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เราก็มาเช็ดใบให้สวยงามนะคะ คู่เหมือนก็มาค่ะ มาตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูก็เอ่อก็ยินดีค่ะ ยังไงยังไงเลยก็มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะ ก็มาช่วยเป็นธรรมดานะคะ ต้องมาช่วยอยู่แล้วค่ะ พอดีติดธุระก็เลยต้องไปทำธุระก่อน ก็เราไม่ได้รู้มากนะคะ แต่เราก็อยากจะให้เขาทำก่อนแล้วเราก็มาช่วยเขาทีหลังนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เราก็มาช่วยทันเวลาอยู่แล้ว นี่ค่ะ ผลงานที่คุณครูได้บริหารจัดการจนกระทั่งเสร็จสิ้นนะคะ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มีอายุ สิบ ปีเศษเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยคิดว่าเขาจะต้องอยู่กับเราไปอีกยาวไกลนะคะ เราก็เลยจะต้องดูแลเขาหน่อย เพราะเขาเริ่มจะแก่แล้วจะล้มแล้วค่ะ คุณครูก็เลยจัดบริหารจัดการเสียเลยนะคะ ค่ะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราภูมิใจที่จะนำเสนอต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็คุณครูก็มาทันค่ะ ก็ได้มาช่วยในการเช็ดใบไม้ให้เขานะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในการนำเสนอให้เพื่อนๆชม ขอให้เพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย